พลอยบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะไปดูร้านหนังสือนะ แม่บอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกหนังสือมันหนักซื้ออย่างอื่นสิ แล้วนี่พอไปเช็คอินโรงแรมกับพ่อมา เอองั้นแม่รออยู่ข้างล่างแล้วกันนะ แม่จะรออยู่ที่ไหน อ๋อร้านหนังสือ เป็นไง โคคุล่า คิดว่าจะหนาว แต่ว่าร้อนกว่าที่อื่นที่ไปมาหมดเลย ปราสาทโคคุระอยู่ข้างหน้าเรา แต่วันนี้เราไม่เข้า
すごいと思ったらさ、そうそう拍手とかあってよくないのこれ。
เขามีการแสดงกัน
そう、あの、いい、いい、いい、
เดาว่าน่าจะเป็นการแสดงเหมือนตรง
いい、いい、ちょっと待って。ちょっとやべえ、けん玉忘れた。
ทะเลบ้านเราอ่ะพวกเป่าไฟโยนของอะไรอย่างเงี้ย
ちょっと待って。これ、これ。
ไม่ต้องสงสัยนะคะ พ่อไปไหน พ่อไปเดินรอบๆปราสาทแล้ว
じゃいきますよ。ここ、地面が斜めってるんで、こう乗って、
ส่วนแม่อยู่นั่น
このけん玉ここに刺すんで、
ส่วนพลอยนั่งอยู่ที่พื้นข้างทาง
刺さった。よかった、これ僕、ちょっとどうやって降りようかな、
แต่เขาก็นั่งกันนะ
ちょっと今、本気の芸出していく。僕のテンションがパンパンから上がってくると思うんで、
พร้อมกับ ไดฟูกุไส้ผลไม้
ここね、刺した
ที่พยายามจะซื้อตั้งแต่ที่นางาซากิแล้ว
面からいきますよ。
แต่ไปทีไรไม่เคยทันเลย
めっちゃ不思議ですよ。
เจอที่นี่นะคะ
いきます。
ที่โคคุระ อยู่ระหว่างทางที่เราเดินจากสถานี
僕はさよなら間もなく間もなくスタートです。これだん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 不思議になってきます。
โคคุระ ตรงมาที่ปราสาทโคคุระ ร้านจะอยู่แบบซอกหลืบแต่เขาตั้งป้ายไว้หน้าร้านเดี๋ยวจะแกะให้ดู
見えてくれてるんですよ。手引いてるんですよ。
เราไม่ต้องสนใจอย่างอื่นหรอกเนาะเพราะว่าเราสนใจของกิน
で、最初だけちょっと寄ってくれてると、下刺さるんで、なるべく台の方寄ってもらっていいですか。おーとか大きな声で言ってくださいね。集まってくる。
เพลงประกอบการแสดงของเขา
そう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 、いいね、いいね。子供の元気が最高です。まだまだ不思議になってきます。
พลอยซื้อมาสามลูก
はい、じゃあ、めちゃくちゃ不思議キャッチいきますよ。
ไส้ส้มสอง
よく見てくださいね。
แม่หนึ่งพลอยหนึ่งไส้องุ่นให้พ่อชิ้นละสี่ร้อยเยน
これびっくりしますよ。で、なるべく僕の前は、
แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก
僕さんねんかんくらいコロナのせいで活動やってる場所が全然なかったんですよ。もう僕こっちに寄らないんでですね、なるべく寄ってください。あ、じゃあ、
อันนี้คือองุ่น อันนี้คือส้ม นี่ เขาให้วิธีการตัดมาด้วยนะ
後ろの方もなるべく寄ってくださいね。
แล้วที่แรกเราก็คิดว่า
これ、かなり不思議ですよ。
จะหาเชือกที่ไหน
そうそうそう。かなり不思議で。
นี่
このマス目が多いルービックキューブだからで、ちなみにあのちっちゃいみんな、
เฮ้ย ตัดได้แล้ว
多分なんですけど、ここにいると、見えちゃうと思うんですよ。ちょっとこっち行ってもらっていいですか。
อ้าว ตัดผิดทาง
ちょっとだけこっちこっち行ってもらっていいですか。
ปราสาทโคคุระรอบๆนะคะ เป็นสวนสาธารณะ เราสามารถจะมาเดินได้ฟรี ตอนนี้มีร้านอาหาร ร้านขนมมาขายด้วย ที่ที่คนเขาดูกันเยอะๆตรงนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ พ่อคงไปดูอยู่ ดังนั้นเราไม่ต้องดูก็ได้ เราจะไปดูของกิน เออ พวกย่างๆเนี่ยพลอยจะบอกว่าก่อนหน้านี้พลอยซื้อกินบ่อยมาก พลอยมักจะซื้อพวกลิ้นหรือเนื้อมันเค็มมากนะคะ ใครที่แบบไม่ชอบกินเค็มอ่ะ อาจจะต้องเลี่ยงๆ เพราะว่าเขาจะโรยผงให้เราเยอะมาก แต่ถ้าใครพูดญี่ปุ่นได้อ่ะ ก็อาจจะบอกให้เขาโรยน้อยๆหน่อยก็ได้ พลอยไม่ได้หมายถึงทุกที่นะ แต่ที่พลอยไปกินมาไม่ต่ำกว่าสิบที่ เวลาเขาเปิดร้านแบบเนี้ย รสชาติเข้มข้นสุดๆ ลองไปกินดูได้นะคะ คือพลอยอาจจะเทียบเคียงกับคนอื่นค่อนข้างยากหน่อยนะ เพราะปกติแล้วอ่ะพลอยเป็นคนไม่ได้กินรสจัดขนาดนั้น เออ อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นมั้ง แต่ตอนสมัยก่อนที่ยังเด็กกว่านี้ กินเค็มได้นะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าพวกย่างพวกนี้มันเค็มกว่าปกติมาก เผื่อใครจะอยากดูซากุระ เราบอกว่าเราไม่ได้พาเที่ยวนะ แต่เราก็จะให้ดูนิดนึง เพราะว่ามันสวย <laughs> อย่าด่ากันเด้อ เนี่ยเขาก็ซื้ออาหารมาแล้วก็นั่งกินกัน แล้วก็มีตรงนั้นน่าจะเป็นสุทางเข้าที่เป็นสวนไปอีกเดินไปได้ ให้ดูอีกที คนคนนั้น มีอะไรน่าสนใจป่ะ ไม่มี โอเค เด็กๆ เมื่อเรานั้นกลายเป็นคนที่เดินช้าที่สุดในทริป เนื่องจากเอ็นข้อเท้าเราอักเสบ ก็จะอนาถนิดหน่อย วันนี้ เอ็นข้อเท้าอักเสบ มันเป็นสิ่งที่พลอยเป็นทุกครั้งที่มาญี่ปุ่นเลย พลอยก็จะระลึกอยู่เสมอว่าเรานั้นเหมือนเอ็นข้อเท้าเราอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ พลอยก็จะพยายามไม่วิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่วิ่งผิด เคยไปวิ่งกับพี่ที่เป็นทหาร พี่เขาบอกว่าทำไมถึงวิ่งลงส้นเท้าอย่างนั้น มันไม่ถูกต้อง แล้วก็สอนวิธีที่ถูกต้องให้นะคะ แต่ว่าพลอยไม่เคยทำได้เลย อาจจะต้องรบกวนผู้รู้สักคนหนึ่งช่วยบอกหน่อยว่าการวิ่งถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรเหรอ คือแล้วพลอยอะวิ่งข้ามถนน แล้วก็ระลึกได้ในตอนที่วิ่งนั่นแหละว่าอ่ะต้องเจ็บอีกแน่เลย แล้วหลังจากนั้นวันหนึ่งก็เจ็บเลยนะคะ ข้อเท้าอ่ะมันบวมปูดออกมาเลย ดังนั้นวันนี้พลอยก็จะพักเท้าและเพราะ <laughs> ที่อ่านเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้ามันอักเสบมากเนี่ยมันอาจจะไปสู่การเอ็นฉีกได้ ยังไม่ได้ซื้อของให้ตัวเองเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องพักนะคะ ก็จะมาพักที่ห้างที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาทโคคุระ ปล่อยพ่อไปเดินสวน ส่วนแม่ก็น่าจะช้อปปิ้งอยู่ในห้างได้นะ พลอยก็ต้องนั่งสงบเสงี่ยมเตรียมตัวไปก่อน หวังว่าจะหาย แต่แม่พกยากล้ามเนื้ออักเสบมาด้วยนะคะ ก็คิดว่ากินแล้วก็คาดหวังว่าจะดีขึ้น แต่พลอยพกผ้าพันเท้าไว้ด้วยนะ แต่พันแล้วก็คือแบบจะต้องขยับแบบดูเป็นคนพิการอ่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่ที่เดินเร็วกว่าเราแล้วทำหน้าที่เดี๋ยวแม่จะเข้าไปหาซื้อยานะคะ ที่เอามาแปะขาให้ในจิตใจพ่อนั้นน่าจะอยากเดินสวนจะแย่อยู่แล้ว สวนที่นี่ไปไม่ยากเดินไม่ยากนะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่ในครอบครัวที่ชอบเดินสวนแบบพ่อพลอยมาด้วยกันสักครั้งหนึ่งเขาก็น่าจะจำได้แล้วแหละ จากสถานี เจ อาร์ เดินตรงมาอย่างเดียวเลย มันจะมีป้ายบอกตามมาเรื่อยๆนะคะ ว่าปราสาทโคคุระไปทางไหน คือตรงปราสาทโคคุระมีที่เดินประมาณนึง ถ้าไม่เข้าปราสาทก็เดินรอบๆได้เป็นสวนสาธารณะ ข้างหลังอันนั้นก็มีสวนสาธารณะอีก แม่ๆที่ชอบช้อปปิ้ง ก่อนที่จะถึงปราสาทโคคุระมีห้างใหญ่เข้ามาพักใจที่นี่ได้ เช่นเราวันนี้ นี่ก็จะเป็นวันที่เราได้นั่งซึมซับบรรยากาศอีกวันหนึ่ง เนื่องจากว่าเมื่อวานเราซื้อไดฟุกุส้มมานะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราก็จะกินพร้อมกับบรรยากาศตรงหน้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ก็เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่เลี่ยงกระทันหันนะคะ นอกจากจะต้องเตรียมยามารับโรคประจำตัวของตัวเองนะ พยายาม plan ไปในที่ที่มันมีห้างใกล้ๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่สถานที่เที่ยวของคุณน่ะ ถ้าเป็นพวกในเมืองอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ใกล้ๆห้างอยู่แล้วนะ เออ จะได้แบบคนที่แบบเดินไม่ไหวแล้วจะได้มานั่งรอได้ นี่ เรานั่งอยู่ตรงนี้ มองไปก็จะเห็นซากุระ แล้วก็ถ้าเดินออกไปทางนี้ก็จะเป็นปราสาทโคคุระนะคะ มีน้ำพุด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบทำนะคะ เวลาที่เรามาญี่ปุ่นก็คือเราจะเอากางเกงที่เรากะว่าเราพร้อมที่จะทิ้งได้อะหรือว่าเสื้อบางตัวที่เราจับคู่แมทมันได้ แต่เราก็กะว่าเราจะทิ้งมันได้มาด้วย เพื่อตอนกลับเนี่ยเราจะได้ซื้อของใหม่ใส่กระเป๋าไป ดูสภาพตัวนี้ดิ <laughs> มันขึ้นเป็นขุยๆเห็นปะนี่เราก็ใส่มาเยอะแล้ว ปกติแล้วเราไม่ใช่คนที่ซื้อเสื้อผ้าแพงนะคะ ก็จะมีเสื้อมีราคาหน่อยสำหรับตัวที่แบบเป็นสูทหรือว่าอะไรเงี้ยสำหรับใส่ประชุมอะนะ แต่ว่าพวกใส่ทั่วๆไปเล่นๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสนะ เราก็จะเอาตัวที่เราแบบกะทิ้งมาด้วย เพื่อให้กระเป๋ามันเบาขึ้นตอนกลับ แล้วก็ใส่พวกของช้อปปิ้งได้มากขึ้น ขออภัย เห็นในความบวมของมันปะตรงเนี้ย เนี่ยคือบวมปูดออกมาเลย กับข้างที่ไม่เป็น ก็คือยังเห็นความโค้งอยู่ที่เท้าเห็นปะ ข้างเนี้ย ปูด จับดูนี่คือรู้เลยนะคะ ว่าตรงนี้มันปูดออกมา จะลองทานี้ดู ว่าทาแล้วมันจะเป็นยังไง มันช่วยได้หรือเปล่า เปิดอันนี้ใช้โปรดระวัง หัวเขาเป็นฟองน้ำ คือถ้าเทมันก็จะออกมาเลย มันออกมาเยอะมาก ต้องค่อยๆนะ นั่งรออยู่หน้าห้องน้ำ ปล่อยแม่ช้อปปิ้ง วิถีของคนขาเจ็บเช่นเรา
ไปคราวนี้ได้ความรู้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเมื่อเราใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วแล้วเราเป็นคนพื้นฐานผิวแห้งเนี่ยอย่าลืมทาครีมที่มือด้วย เห็นไหมว่าตรงตรงสันมือของพลอยอ่ะไม่รู้เรียกสันมือหรือเปล่านะคะ ตรงปุ่มๆนั้นน่ะแม่สังเกตเห็นว่ามันแดงทำไมมันแดงจัง แล้วพลอยก็มารู้สึกตัวว่าเออมันเจ็บๆนะแล้วผลที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือมันแตกค่ะ แตกเป็นริ้วๆมีเลือดซิบออกมาด้วย ก็เลยจะบอกไว้นะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งมากๆเราใช้แอลกอฮอล์มากทาครีมทามือด้วยค่ะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้อ๋อและที่ส้นเท้าด้วยนะ เพราะครั้งก่อนหน้านี้พลอยก็เป็นแบบนี้เลยกับส้นเท้าค่ะทำให้เดินลำบาก ดังนั้นก็พกครีมมาเยอะๆค่ะ หรือไม่ก็ไปซื้อที่นั่นจะช่วยเราให้ผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนี้ได้
มือ ที่ทาครีมไปแดงน้อยลงนะคะ แต่จะสังเกตเห็นได้เป็นจุดแดงๆพวกเนี้ยที่มันแตกออกมาเลยอะ แล้วแบบเลือดซิบๆอะ ตอนนี้มันก็เริ่มตกสะเก็ด แต่มีบางอันที่ยังเจ็บอยู่นะ ตรงนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ที่แดงก็เริ่มจะหายแล้ว ไม่ได้มีแสบอะไร เพราะว่าครั้งนี้มันไม่ได้แห้งจนขนาดปริออกมา จบการรายงานที่นี่คือ River Max นะคะ ห้างใกล้กับ โคคุร่า Castle ค่ะ
หลังจากที่เราออกจากห้างแล้วนะคะ เราก็เดินเลียบฝั่งที่ติดกับปราสาทโคคุร่านะคะ เดินตรงไปเรื่อยค่ะ แล้วเราก็ข้ามสะพานไปทางขวามือนะคะ เหมือนเราจะเดินกลับสถานีรถไฟอะ พอเราข้ามสะพานไปแล้วนะคะ มองทางขวาขวาไว้ เราจะเจอทางลงใต้ดิน ตรงนั้นแหละเราลงไปได้นะคะ เราจะเจอ River Museum Museum นี้น่ารักดีนะคะ ไม่ได้ใช้ระยะเวลานานมากในการดูฟรีนะคะ เดินตรงตรงตรงชมอะไรใน museum ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทางออกสุดท้ายก็จะขึ้นจากใต้ดิน <laughs> ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าถนนนั้นเรียกอะไร แต่มันไม่ต้องเดินย้อนอ่ะ เออ มันลงใต้ดินปุ๊บก็ไปออกอีกทางนะคะ
จะให้ดูวิธีการสมมติว่าถ้าขาเราเจ็บข้างนี้ใช่ไหม เราก็อย่างนี้ไปก่อน เพราะว่าถ้ามันต้อง อย่างนี้ขาจะเจ็บ แต่ถ้าตรงตรงเฉยๆอะได้
อย่างนี้ เราก็จะลงมาได้
เส้นทางของคนขาเจ็บ หลังจากที่เรามาจากห้าง River Walk นะคะ สามารถมาต่อที่ River Museum ได้ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าที่นี่ทั้งฟรีและมีที่นั่งสำหรับคนขาเจ็บ ให้รอคนที่ขาไม่เจ็บ เช่นตรงที่พลอยนั่งอยู่นี้ มีอันนี้ให้ดูด้วย นี่ก็นั่งรอแม่ แม่ก็ค่อยๆมา โอ้ยดูนี่คือสีน้ำในแม่น้ำนะเนี่ย เห็นเห็นเห็นปะ ข้างนอกอ่ะคือสวนสาธารณะที่เราเดินเมื่อกี้ แล้วอันเนี้ยคือ น้ำข้างในแม่น้ำตรงนั้นเลยอ่ะ ใสมากเลยเนาะ นั่นไง อันที่น้องเขาวาดมันจะเป็นตัวใสๆก้างๆนั่นน่ะ เนี่ยเขาวาดอะไรมันก็จะไปขึ้นในนั้นน่ะ พิพิธภัณฑ์นี้เข้าฟรีนะคะ เจ้าที่น่ารักพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วย ซื้อของซัวเนี่ยก็ มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแถมให้ด้วยนะ น่ารักมากเลย อะไรอะ